สวัสดีครับนะร้านเอดาวเทียมนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะ เพื่อนช่างถามกันมาเยอะนะ ว่าผมใช้ปั๊มตัวไหน ปั๊มพังไปกี่ตัวแล้วนะครับนะ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะ ดูอุปกรณ์ผมก่อนสายนะ สายผม 60 เมตรนะครับนะดู ความยาว ดูในโนนะครับนะ60 เมตรนะครับ ดูปั๊มผมก่อนนะ ผมจะให้ดู ซูโม่นะครับ รุ่นแรกนะดู ซูโม่รุ่นแรกนะดูความเก่าขนาดดูนี่สนิมกินนะครับนะดูกรอบแตกหมดแล้วนะครับผุหมดแล้วดูจากงานนะครับนะผมใช้มาไม่ต่ำกว่า 7 ปีนะครับ ตัวนี้นะ ถามว่าของผมพังไปกี่ตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมมาใช้วิธีที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้รีโมทนะครับ ปั๊มผมไม่เคยพังนะครับ2 ปีถ่ายน้ำมันทีนึงหรือปีนึงนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่าก่อนหน้าที่ ผมจะมาใช้วิธีนี้ พังไปเป็น10ครับ ปีนึงบางทีพัง3ตัวนะ ผมมาใช้วิธีนี้ก็คือดูนะครับ ดูความเก่าของปั๊มผมก่อนนะ จะได้รู้ว่าผมไม่ได้โม้นะว่าเฮ้ยโม้หรือเปล่า เก่าจริงหรือเปล่า ซ่อมมากี่รอบแล้วดูจากสีได้นะ มาดูใกล้ๆดู กรอบหมดแล้วนะของผมอะดูนะครับซูโม่รุ่นแรกนะ ถ้าใครใช้จะรู้นะ แทบไม่มีคนใช้ละเพราะพังไปกันหมดละนะดูนะวิธีของผมก็คือนะครับผมมีรีโมทนะครับนะ ผมก็จะเอาปั๊มมาเสียบตรงนี้นะ สวิตช์นี้ผมเอาไว้เวลาใช้โบแบบไฟฟ้านะแล้วก็เปิดปิดเอา ผมก็กด ไฟก็ทำงานนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะ น้องมันถอดปลั๊กไปละนี่เป็นไฟเข้าอันนี้ไฟปั๊มครับ เวลาใช้งานนะครับนะ สมมุติผมใช้ตัวนี้เนาะ ใช้ปืนนะ สมมติผมใช้ปืนนะปุ๊บ ผมจะกดเปิดปุ๊บแล้วผมก็เปิดวาล์วอย่างนี้นะครับเปิดวาล์วอย่างนี้ เวลาก่อนจะหยุดใช้งานนะครับ ผมจะปิดให้เครื่องดับก่อนแล้วค่อยให้แรงน้ำมันโฟออกไปก่อนแล้วค่อยปิดนะครับนี่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วคุณจะไม่เจอกับอาการปั๊มพังเลยนะ นี่ที่ผมทำมานะครับ สาเหตุที่ปั๊มพังผมจะบอกให้นะครับ แรงดันกว่า pressure จะตัดมันเยอะนะครับนะ แม่ปั๊มเนี่ยนะครับนะซีลแตกนะครับนะรั่วนะครับ แล้วก็เสียพังกันหมดนะครับนะถ้าใช้วิธีนี้ แล้วคุณจะมาขอบคุณผมว่ารู้อย่างนี้ผมใช้ตั้งนานแล้วนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ จากร้านเอดาวเทียมขอบคุณครับ